เดี๋ยวมาคุยกับผู้จัดการร้านเลยนะครับสักครู่ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการร้านแล้วใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้ไหมครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ทางร้านเรานี่คือเปิดแบบว่าทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมมีวันหยุด
ทุกวันค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหยุด
อ๋อ
ถ้าเป็นวันหยุดก็จะเป็นเทศกาลใหญ่ ๆ อย่างพวกปีใหม่ สงกรานต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะหยุด
ครับ อ๋อประมาณนั้นก็คือถ้าถ้าปกติแล้วเสาร์อาทิตย์ก็
ใช่ ไม่หยุด
ไม่หยุดอยู่แล้วก็คือลูกค้าสามารถเข้ามาอ่าดิวได้เลย
เปิดทุกวันใช่ ใช่
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับผม
เก้าโมงเช้าค่ะ ปิด หกโมงเย็น
เก้าโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะครับผมก็ถ้าเกิดลูกค้าที่กำลังดูอยู่สนใจตัวไหนยังไงอะไรเงี้ยครับทางร้านมีบริการแบบไหนยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็จริง ๆ จะมีบริการขนส่งเอกชนด้วย ก็คือจะทักมาทางเพจ
ครับ
ก็ได้ LINE ก็ได้ว่าประสงค์ที่จะซื้อรถอะไร
ครับ
แบบไหน ราคาเท่าไร เราก็จะมีแอดมินที่จะคอยตอบ ให้บริการลูกค้าอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ ครับผม
ใช่ แล้วก็ถ้าไม่สะดวกมารับเองที่ร้านก็สามารถขนส่งเอกชนได้
ครับ
ค่าขนส่งก็คือเก็บเงินปลายทางที่ลูกค้า
อ๋อ
เราก็จะทำการล้างขัดทำความสะอาด
อ๋อ
service ทุกอย่าง โดยที่ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้วห่อส่งให้
ครับ ก็คือเหมือนพร้อมใช้งานเลย
พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ
ก็ก็คือแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากอยากเอาจักรยานนี้ปุ๊บก็คือทางร้าน service จัดการเอ่อ่
ใช
ทำทุกอย่างให้มันสามารถปั่นได้เลยนะครับผมอ๋อแต่เพียงแต่ว่าอ่าจะมีเรื่องขนส่งก็คือเหมือนกับว่าอ่ามีการเก็บเงินไปปลายทาง
ใช่ค่ะ เก็บเงินปลายทาง ค่าขนส่ง คือตามระยะทางจริงอะค่ะ
อ๋อ
ทางขนส่งก็คือจะดีลกับลูกค้าในเรื่องของราคาค่าส่ง
ครับ
ทางร้านแค่เป็นธุระจัดส่งให้ใช่
อ๋อทางร้านเป็นธุระจัดส่งให้นะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ทางช่องมีโอกาสได้มาอัปเดตเรื่องจักรยานนะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วเราก็ มีการมาถ่ายทำแล้วก็มีการนำเสนอให้กับทางไอ้ลูกค้าแล้วก็มีผลตอบรับมาเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็จริง ๆ จากช่องพี่ก็มีลูกค้าที่เขาติดต่อเข้ามาซื้อนะคะ
ครับผม
จากต่างจังหวัด อะไรอย่างเงี้ย
อ
ก็มีมาซื้อไป
ืม
อย่างเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีซื้อเสือหมอบไปคันหนึ่งราคา สองหมื่นเจ็ดพัน
อ๋อ
บาท
โอ้ยดี
ใช่
ทางทางช่องก็ยินดีด้วย
ก็คือต้องขอบคุณพี่มาก
ยินดีครับผมยินดีครับผมเพราะว่าเขาหลายๆทางผมก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนออ่าทางลูกค้าชอบแบบไหนยังไงก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับดิวกับร้านได้เลยนะครับผมเพราะว่าคือ
ค่ะ ขึ้นอยู่กับ ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าการใช้งานอ่ะแต่ละคนจะไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ใช่ค่ะ
บางคนชอบเสือหมอบบางคนชอบเสือภูเขาบางคนชอบทัวริงหรือว่าบางคนชอบแม่บ้านหรือว่า
ใช่ ใช่ แม่บ้านใช่ จุดประสงค์ในการใช้งานของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปใช่
เอา ต่างๆกันนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณมากอันนี้ผมอยู่กับคุณอะไรครับ
ค่ะ ยุ้ยค่ะใช่ค่ะ
คุณยุ้ยนะครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะ
ครับผมชุดขับหนึ่งศูนย์ห้าแต่งอย่างดี <laughs> แต่ตีนผีเฮียเขาใส่เป็น เอ็กซ์ ที นะครับผมเป็นเสือภูเขานะครับผม บอกก็ นี่ แวน ชุดขับ เอ็กซ์ ที นะครับผม อันนี้แปด speed อ่าดูไรดูไรเอ็ดนะครับผมชื่อ เป็น Shimano นะครับ นี่ขาจานนะครับขาจานที่ผมใช้อยู่เลย แต่ยังนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับผมยังไม่ได้ทำ นี่คันนี้ครับ ชุดขับไซส์เดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะตัวนี้เป็นของอิตาลีนะครับผม ผมไม่กล้าออกเสียงกลัวออกเสียงแล้วออกผิด อันนี้ก็ ไทก้า ไทก้า เบรกเป็นไทก้าชุดขับเป็นไทก้านะครับ มีคีย์ให้ด้วย น่าจะกี่ เจ็ดหรือแปด speed อันนี้จะเป็นชี่เป็นชี่อันนี้สามหมื่นห้าครับผมเป็นชี่สามหมื่นห้าชุดขับเป็น หนึ่งศูนย์ห้าครับผมหลักอานเป็นคาร์บอนครับผมหลักอานเป็นคาร์บอนตะเกียบตะเกียบไม่มั่นใจนะ ล้อเป็นมาวิกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Cannondale Cannondale Tiagra เบรกกาเบรกเป็น Tiagra ตีนพีเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะครับ นี่ก็ อันนี้ก็สวยครับผมเป็นคาร์บอนนะครับ หลัก stem เป็น สาม ที นะครับอันนี้ก็เอ่อ ก็เรียกอะไรแฮนด์ก็ สาม ที ชุดขับเป็น Dura-Ace นะครับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะแรงครับตัวนี้แรง แรงแน่นอนครับ ห้าสิบแน่นอนเอาลงไปปั่นห้าสิบแน่นอน ห้ามลอง สามหมื่นห้าพัน Cannondale Colnago นะ Colnago ชุดขับเป็น Tiagra นะครับผมตีนผี ตีนผีก็เป็น Tiagra เหมือนกันนะครับเบรก Tiagra อันนี้ห้ามลองนะแต่สนใจซื้อเอาไปลองได้ฮ่าถ้าซื้อแล้วลองได้นะครับก็เป็น Cat Eye ครับผมอันนี้ก็อยู่ สองหมื่นสี่พัน อันนี้ก็สวยนะ Cannondale ชุดขับเป็น Tiagra นะครับผม เบรกก็ Tiagra นะ Tiagra นะครับตัวนี้วินเทจนะครับวินเทจ Panasonic นี่ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร Mop Touring สีสวยมากครับ นี่ เอ ไอ สองหกครับผม อันนี้คาร์บอนครับผม นี่ตะเกียบเป็นคาร์บอนชุดขับเป็น Ultegra นะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรบันไดก็ ขาบันไดก็น่าจะเป็นคาร์บอนนะตะเกียบเป็นคาร์บอนครับ อันนี้ อันนี้ภูเขา fullsup นะครับผม fullsup สนใจตัวไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็มาคุยกับผู้จัดการร้านได้นะครับผมว่าจะเป็นตัวไหนยังไงเพราะว่ามันมีเยอะมาก เอ้ตัวนี้ครับผม อันนี้เป็น เหมือนมอไซค์เลยนะครับ นี่ เบรกเบรกเบรก นี่แบบเอาแบบลง full sup แบบลงเขาแบบ เขาอะไรดีอะ เขาตะกุงตะเกียบได้เลยเนี่ย เป็นดิสเบรกไม่ต้องกลัวเลยนะผมเอาอยู่แน่นอน อันนี้ Cannondale นะผมก็ประมาณนี้อ่าตรงมีมีตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้หมดเลยนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็คุยกับร้านเลยเนี่ย อันนี้ Cannondale ภูเขา อันนี้ อันนี้ทรงนี้ตะเกียบ ข้างหน้าไม่มีนะครับ อันนี้ สองหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้ย้ายมาจากฝั่งโน้น Cannondale Cannondale นะครับผม อันนี้ก็ย้ายมาจากฝั่งโน้น Specialized อันนี้ก็ Full Sub ครับ อังกฤษเลยนะอังกฤษนะ ชุดขับเป็น เอ็ก ที เลยนะครับชุดขับ เอ็ก ที เอ็ก ที นะครับผม นี่ครับ เป็นน้ำมันเลย อันนี้ เอ็ก ที อันนี้ก็ เอ็ก ที น้ำมันโอ้โห แค่ แค่ตัวนี้ก็นั่นแหละครับ นี่ เอ็ก ที ตัวนี้สวยครับตัวนี้ ตัวนี้อะไรใครที่สนใจนะดูดูตัวนี้เลย เอาแบบเอาไปลงแข่งได้เลยสบายเลยครับตัวนี้ ชุดขับเป็น เอ็ก ที Disc นะครับ Disc โช้คเป็นล็อกโช้คนะครับ ชุดขับดิสมันแม่ ตะเกียบยังสวยนะชุดกระโหลกเป็นก็กระโหลกกรวงนะครับกระโหลกกรวงกรวงกรวง อ๋อ คันนี้ไซส์สิบหกนะครับไซส์สิบหกก็ประมาณสูงร้อย ร้อยเจ็ดสิบนะอ่าประมาณนั้น คนปั่นประมาณร้อยร้อยถ้าผมก็ประมาณสิบห้าไซส์สิบห้ากำลังดีครับ เอ็ก ที ครับผม อืมก็ ยางเป็น Maxxis นะครับผมชุดขับเป็นน้ำมัน เอ็ก ที หมดเลย ข้างในนี่คือเน้นต้องมาดีกว่าเฮียแล้วกันนะครับเพราะว่า มีหลายแบบ เพราะว่า ส่วนมากเน้นสะสมแล้วกัน เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป